หน้าปก
อ๋อหน้ากากอะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อหน้ากาก
อย่าขยี้ตาครับ
คือแบบผมผมอยากเพิ่มตาให้แบบเพื่อที่จะ
ก็ทำไมถึงเข้าไปดูต้องถามน้องต้าเลยครับผม น้องต้ามีคำตอบให้ครับ
หน้าปก
อ๋อหน้ากากอะ
ถูกต้องครับผมอ่าที่เหลือก็คือเรา
อ๋อหน้ากาก
drawing วาดเป็นแบบของเราเลย
อ่า อ๋อว่าหน้ากาก
อ่าวาดออกมาเลยแบบจะใส่ลายอะไรยังไงเออ
อืมโอเค
แค่นั้น เรามีอุปกรณ์ให้อยู่ข้างหน้า
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
เออ นะฮะ ง่ายง่าย
<laughs>
ง่ายไหม
ง่ายง่าย
ง่ายมาก
ใช่ไหม เราจะวาดเราจะวาดตาเดียวจะวาดเราจะวาดตาเดียวมาได้เนอะเออ
<laughs>
มีนะครับผมมี reference ในหัวละ
เออ ไหนคุณลองพูดแล้วคนนี้ของคุณมาสิคุณจะยังไงคุณขิงคุณต้าหน่อย
คือผมว่า ถ้าเห็นรูปผมอะรู้เลยว่าผม meaning ถึงใคร
เออ
ผมว่าผมว่าอาจจะแบบเหมือนค่อนข้างมาก
อืม
ผมไม่บอกหรอกว่าใคร แต่ว่าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวรู้เลยว่าใครครับ
เออเราเรามั่นใจว่าของเราสวยมาก
นะครับ
เรามั่นใจว่าของเราสวยที่สุด
สวยครับ ผมว่าในตึกนี้ให้ใครมาวาดก็คงไม่สวยเท่าผม ในตึกนี้ให้ใครมาวาดก็คงไม่สวยเท่าผม
ในตึกนี้ให้ใครมาวาดก็คงไม่สวยเท่าผม
ใช่ไหมฮะเออเพราะตึกนี้มีอยู่คนเดียว
ผมรับรองครับว่าอันนี้หน้ากากนี้จะน่ากลัวกว่าพี่นาค
เออ
ใช่รับรองว่า พี่นาคเอาหน้ากากไหนก็มาสู้หน้ากากนี้ไม่ได้
เออ
ใช่
แต่ปากกา
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วเหรอเอออ่ะ
ไว้
มาเสร็จแล้วคุณต้อง present ของคุณว่าหน้ากากของคุณมีชื่อว่าอะไรคุณตั้งชื่อให้เขาด้วย
ได้เลยครับ
เออ พี่ต้าเรียบร้อยไหม
<laughs> เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
น่าเกลียดมากอ่ะ
มา หนึ่งสองสามโชว์เลยเออเออเขียนมา รู้เลยรู้เลย รู้เลยว่าหมายถึงใคร อ่ะพี่แปนครับผมรูปของชื่อชื่อชื่อว่า
เออชื่อว่า อย่าขยี้ตาครับ เป็นหน้ากากที่เขาเรียกว่าเวลาใครเห็นแล้วจะ remind ตัวเองตลอดว่าถ้ามือสกปรก
เออ อืม
อย่านำมือเนี้ยไปขยี้ตาเพราะจะทำให้เปลือกตาเราอักเสบได้ครับ
reference อันนี้เราได้มาจากที่ไหน
เออผมเหมือน ผมพยายามนั่งนึกอยู่ครับว่าแบบผมจะใช้ reference ไหนดี แล้วก็บังเอิญว่าสายตาเนี่ย ผมไปโฟกัสอยู่ที่คนคนนึงไม่บอกดีกว่าว่าใคร ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันน่าจะเป็นทางที่ดีถ้าผมนำรูปนี้มาแล้วให้คนดูเนี่ย สามารถเอาไป remind ว่าอย่าขยี้ตานะ เพราะว่าเดี๋ยวตาจะ
เออ
อักเสบ
อักเสบนะประมาณนี้ครับผม
แต่เสียงนะ เออต้องกินยานะ
ใช่
เออ
แล้วมันจะลำบากหน่อยเนาะ
เออ มันจะมองไม่ค่อยชัด
เนาะ
เออ
หน้ากากผีสามตา
นี่สามตาเออ
ใช่
inspiration มันมาจากไหน
inspiration นะครับมาจาก มาจากมีพี่คนหนึ่ง
เออ
ตอนนี้แบบปิดตาอยู่อะไรเงี้ยแล้วคือแบบผมผมอยากเพิ่มตาให้แบบเพื่อที่จะให้ให้ให้มองเห็นอะไรเงี้ยใช่ครับใช่ใช่
เออเออ
ก็เหมือนแบบสืบต่อจากพี่แปนอะไรเงี้ย
ใช่
คือเราเราคือไม่ต้องพูดกันเราแค่มองตาก็รู้ใจ
ใช่ใช่ครับ
เราใช้กระแสจิตในการสื่อสาร
ใช่
โอเคตบมือเย้อ่ะถึงเรื่องนี้เนาะเข้าโรงภาพยนตร์กันวันไหนยังไงบ้าง
ครับผมก็ฝากรูปนี้ด้วยนะครับผม
ภาพยนตร์
<laughs>
อ๋อ
ภาพยนตร์พี่นาคสี่
ฝากพี่นาคสี่ด้วยครับวันที่ ยี่สิบสอง ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมแล้วก็ทำไมถึงเข้าไปดูต้องถามน้องต้าเลยครับผมน้องต้ามีคำตอบให้ครับ
โอเคครับก็พี่นาคสี่นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนเฮี้ยนแน่นอนมันแน่นอนครับก็ภาคสี่แล้วก็หลอนคูณสี่นะครับก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนยี่สิบสองกุมภาพันธ์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับ let's go.